พี่น้องเอ๋ย อย่าได้มาเว้าฟู่ฟู่ ขวัญทาน เพิ่นให้เป็นประดัด อย่าได้เอาโทสะใส่เขาคมหาย อย่าได้มัวเมาตานเตียนขวัญท่านผู้อื่น โทษเขามีทอก้อย อย่าเตียนเว้าทอปูมือ อย่าได้ถือเขาพุ่นเป็นใจมันบ่แม้น โทษเขามีทอฟ้า อย่ามาตานให้ป่วยการ เขาบ่มีแถมให้ทุนฮ้อนเบียบาท มีแต่เขาสิแถมโทษให้ ยามหูเมื่อลุ้น อย่าเว้าก่อนคิด อย่าเสด็จก่อนตาย อย่านอนหงาย เล่นดาบ อย่าคาบนมเมีย เออ อย่าเลี้ยคมมีด อย่าขูดหีดพ้องไพ อย่ามักใหญ่เกินโต อย่าโมโหเกินเหตุ อย่าคิดต่อเขา หน้าหนองของผู้อื่น คิดต่อหน้าหมู่เจ้ายังสิได้อิ่มโต อย่าสิจาสอนถอย สอนหมาให้เห่าหอน สอนเต่าลงมุดน้ำคำนั้นบ่ควร สอนกระบวนความหูคู่บานั้นผิดหีด สอนความหูผู้เฒ่าไผสิยองว่าดี สอนป่ามุดน้ำมันสิเย้ยเสียดสี สอนกลุ่มพี่แขลงหนองมันบ่คล่องพอดี สอนแขล่องลอยน้ำคำนั้นบ่ควร เพิ่นบอกไว้เป็นหยาธรรม ได้ใจจอยให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง อย่าเดินตามก้น คน อย่าเดินตามก้นของคนผู้ทองยืง มันจิตดใส่เจ้าดังเวอเปิงเหม็น อย่าได้มัวเมาเล่น นำคนหินนาชาติ มันสิพาให้ประมาทมางเฮ่ให้เมื่อลุ้น อย่าสิพากันให้นำคนผู้ตกปลา ให้ต่อยายยายเฒ่ายังสิได้เพิ่งบุญ อย่าสิโสดาดินนำง่าสร้างเพิ่น ให้ต่อเขาโค้งโค้งคุ้ยเฒ่าแห่งเฮา อย่าสิหวังสุขย้อนบุญเขามาเพิง สุขกะสุขเพิ่นพุ่นบ่มากลุ่มหอดเฮา อย่าสิหาว่านเสีย คนพาลเว้าบ่แม่น ลิ้นบ่มีกลัวกล มันเว้าด่าเขา ไผผู้มีความคิดสั่นผญาเบาใจมอ ตัณหาจับแจทื่นลงหม้อแผ่นแดง ตัณหาแห้งทำให้มโนในแสนแสบ คือจังเข็มเมือนเล่ม ทิ่มแทงแตกสมอง อย่าสิหำ อย่าสิอำเชิงไว้บ่ให้ไผเห็นเงียน เสียงเงียนไว้สิเห็นสนคาวา เพิ่นบอกไว้เป็นปัญญาศิลป์ปัญญาธรรมแล้วเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง โบราณเพิ่นบอกไว้ เออ เพิ่นว่าอยากกินข้าวให้ปลูกใส่ฝาลานหิน อยากมีศีลให้ข้าพ่อตีแม่ อยากมีคนแวให้ข้าหมู่เดียวกัน อยากมีสีมีสันให้นอนเกียกขี้ฝุ่น คันอยากอุ่นให้อาบน้ำยามหนาว อยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคก นี่ภาษาธรรมเพิ่นบอกไว้ คันอยากตกนรกให้เข้าวัดฟังธรรม อยากหู้สาวงามให้ถามพระในวัด อยากหู้พระเชงขัดให้ไปถามญาติโยม เพิ่นบอกว่า อยากทุกข์ให้เป็นนายคน อยากสารวนให้เอาเมียน้อย อยากเป็นผีกองกอยให้ลักอยู่ละกิน อยู่ใกล้เกลือกินด่าง อยู่ใกล้คังย่อมคังบ่แดง นอนแต่แข้งกอดสาวกะบ่อุ่น สวดจุ่มกุ่มมือกุ่มบ่ถึง อ่อนซ่อนเดสลอนใบไม้อ่อน สลอนโคกปลาวาลงคอยปลากระเจียว อ้อยหวานผ่านวาสม ให้ล่องซิมสีหูข่าว บักนาวสีหวานเบอร์ บักนาวสีหวานจังอ้อย ซิมแล้วสีหูข่าว เพิ่นบอกไว้ อันนกเขาอยู่ตุ่ม เอ่อเศร้าคำขันคูกะดีอยู่ แม่นสิง้อย ข้านเงินข้านคำก็บ่คือง้อยข้านใหม่ อันว่าความตายนี้เป็นเปิงเทิงโลก เป็นแบบตั้งประจำดาวเทียงแท้ มันหากเป็นเปิงเขามีมาแต่เก่า ขันมันมาฮอดแล้วหนีได้กับเป่าการ อันว่าความตายนี้เสมอกันโดยดัง ข่อยและเจ้าเสมอดามดังกัน อันว่าโลจีนี่บ่มีแนวสิตั้งเถียง มีแต่ตายแตกมั่งตะไลล่มเกินกาย อันว่าความตายมั่งไกลกันเจียรจาก ขันบ่มมโอคากวางสิเที่ยวพออยู่เรื่องเลิง พญาสินพญาธรรมจ้าจิโตยกับคุณพ่อคุณแม่ ส่องอาตมาภาพพระลือชัยทิตะธัมโม